ใครกำลังมี LTF ติดดอยยังไม่ขายเหมือนนุ่นไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆนุ่นขายกันหมดแล้วนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็ลังเลอยู่ค่ะพี่เอก
ครับ
เนื่องจากว่าท่านรัฐมนตรีคลังบอกว่ากำลังพิจารณาจะโยก LTF ไปเข้ากองไทย อี เอส จีแบบนี้เราควรทำไงดีคะ
ครับ
ถ้าเรายังมี LTF อยู่ในมือตอนนี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะถ้าใครถือ LTF ตอนนี้ผมคิดว่าทุกคนจะขาดทุนประมาณสัก สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า
อืม
LTF มันต้องถือเกินห้าปีอยู่แล้วครับโจทย์คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมฮะ LTF คืออะไรเกิดอะไรขึ้นใน LTF ทำไมถึงลงนะครับปกติก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับราคาหุ้นเนี่ยเวลาครบกำหนดเนี่ยเขาก็จะออก LTF กองใหม่เกิดขึ้นปรากฏว่าในหลายปีก่อนนโยบายรัฐบาลเปลี่ยนครับเขา
อืม อ๋อไม่มี LTF
เขาบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเป็นของคนรวยแต่เขาไม่ได้คิดว่าชนชั้นกลางเราใช้ตลาดหุ้นในเรื่องของการเครดิตภาษี
อืม ลดหย่อนภาษี
นะครับแล้วก็สอนให้เราลงทุนระยะยาวนะครับเขาก็เลยออกกองอันนึงมาเขาเรียก
ค่ะ
เอส เอส เอฟ
สิบปีเลย
นะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครสนใจพอไม่มีใครสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอกองเดิมมันหมดอายุมันไม่มีแรงซื้อของกองใหม่ครับ
อืม ค่ะ
และพอตลาดหุ้นมันลงทุกคนก็เลยไปตกตะหนืนบอกว่าถ้าคุณยิ่งขายช้าคุณจะยิ่งขายและขาดทุน
อืม อืม
นะครับมันก็เลยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดครับท่านรัฐมนตรีคลังออกมาพูดแล้วครับว่าจะหากองมารับพวกนี้อาจจะเป็น TESG ซึ่งเป็นกองที่ซื้อได้เฉพาะหุ้นที่เป็น
อืม
อี เอส จี มีประมาณสองร้อยกว่าหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นไทยแต่เสนอนะครับควรจะออกเป็น
ค่ะ อืม
LTF แบบเดิมเลยและไม่ต้องห่วงครับว่าเขาจะไปซื้อหุ้นที่ไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อืม
ผู้จัดการกองทุนเขาต้องมีไลเซนส์ครับและเขามีวิจารณญาณครับถ้า performance เขาไม่ดีก็จะไม่มีใครมาซื้อเขาแปลว่าอะไรครับใครที่ติด
อืม
LTF อยู่ขาดทุนในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อ๋อสะเทือนใจ
และยังไม่เดือดร้อนเรื่องเงินและยังรวยเหมือนพี่นุ่นเนี่ยนะฮะ
<laughs> อ๋อ
อ่าก็ไม่ต้องรีบขายครับรอมาตรการนี้ออกมาก่อนนะครับเพราะราคาหุ้นเดี๋ยวนี้เซ็ตแถวแถว
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ถือว่าถูกมากครับ
อืม
ตัดกัดฟันถือไว้ก่อนครับและคิดว่าน่าจะขาดทุนน้อยกว่านี้ครับ
ค่ะ ขอแถมอีกนิดนึงนะคะ อย่างนี้ไม้ต่อไปเนี่ยไปซื้อไทย อี เอส จี ดีไหมคะ หรือยังไงดี
ครับไม้ต่อไปเนี่ยถ้าเป็น TESG หรือเป็น LTF ที่ลงทุนและสามารถถอนได้ไม่เกินห้าปีน่าสนใจครับต้องดูในกองที่ออกมาใหม่นะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดสมมติฐานเงินเดือน ในเรื่องของการจ่ายภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับคุณซื้อได้ถูกกว่าคนอื่นเช่นสมมติตอนนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย จุด
ค่ะ
ถ้าคุณมี ภาษีที่ต้องจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณซื้อหุ้นที่ หนึ่งพัน จุดนะครับน่าสนใจครับ
อ๋อ ก็ถือว่าราคาช่วงนี้ถูกน่าซื้ออยู่นะคะ
ใช่ใช่
ก็ลองประเมินกันให้ดีค่ะ ส่วนใครคิดเห็นยังไงกับแนวคิดของคุณพิชัยลองแสดงความเห็นกันมานะคะ